สวัสดียามสายๆครับ วันนี้มานาไม่ได้มาหลายวันแล้วข้าวกำลังแตกกอกำลังตั้งท้องแล้ว เดี๋ยวค่อยพ่นฮอร์โมนเอา ฮอร์โมนพ่นฮอร์โมน แต่ว่าเดี๋ยวจะพ่นฮอร์โมนตากแดดสักหน่อยก่อนหนาว อากาศหนาวๆอย่างนี้ตากแดดเลาะตากแดด หนาวกายที่ชายทุ่ง นี่ก็มี ตดหมูตดหมาก็มีอันนี้มีเถา ผสม มาแต่เช้าแล้วก็หนาว อากาศหนาว อากาศเย็นน่ะมันหนาวมันเย็นน่ะ ต้องผึ่งแดดผึ่งลมข้าวกำลังแตกกอเลยเดี๋ยวเปิดน้ำใส่จะหน่อยแล้วนี่ ไปเปิดน้ำใส่นาก่อน เปิดวันเดียวใส่วันเดียวก็เต็มแล้วนี่ แล้วก็ปิดอีก แล้วกลับไปกินข้าวแล้วมาเฝ้า ตรวจดูก่อน รอตรวจดูนาก่อน ข้าวเป็นไงบ้างไม่รู้เลย